รวม สี่ เทคนิคฝึกลูกหัดเดิน ตามพัฒนาการของเด็กจะฝึกเดินช่วงอายุประมาณ หนึ่ง ขวบ พี่แอสตาได้รวบรวมเทคนิคการฝึกเดินที่ทำตามได้ง่ายๆ คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกใช้เทคนิคในแบบที่ใช่ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมสถานที่กันก่อนนะคะ เริ่มจากหาแผ่นโฟมปูพื้นที่ไม่นุ่มจนเกินไป เพราะจะทำให้เด็กฝึกการทรงตัวได้ยากยิ่งขึ้นค่ะ แผ่นรองต้องรองรับแรงกระแทกได้ดี ใส่ข้อกั้นที่นิ่มและมีช่องระบายอากาศ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ต่อมาปิดรูปลั๊กไฟในบ้าน เก็บสายไฟ สิ่งของ สารเคมีอันตราย ให้พ้นมือเด็กเพียงเท่านี้ ก็ช่วยให้การฝึกเดินเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยแล้วค่ะ เทคนิคการฝึกเดิน หนึ่ง เดินจับขอบข้อกั้นใช้ของเล่นดึงความสนใจ ให้คุณพ่อคุณแม่เลือกของเล่นที่เด็กๆชอบ มาล่อให้เขาเอื้อมหยิบตรงขอบข้อกั้น ลูกจะได้จับขอบหรือเสาของข้อกั้น เพื่อช่วยพยุงตัวก่อนนะคะ เมื่อเขายืนได้แล้วลองขยับของเล่นให้ห่างจากตัวเด็กนิดนึง เพื่อกระตุ้นให้ลูกเดินเกาะขอบข้อกั้นมาหยิบ ให้เขาได้ฝึกแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ และร่างกายจะฝึกการทรงตัวค่ะ สอง ใช้ไม้ไผ่ช่วยเดิน หาไม้ไผ่ขนาดพอดีกับมือลูกสองอัน ทำความสะอาดก่อนนะคะ ใช้กระดาษสีสวยๆ พันกับไม้ไผ่ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ แล้วให้ลูกจับไม้ไผ่ช่วยในการเดินทรงตัว บอกเลยว่าเทคนิคนี้เด็กๆชอบมาก สาม ใช้ผ้าช่วยพยุงเดิน หาผ้านิ่มๆผืนยาวๆ มาช่วยพยุงตัวลูกฝึกเดิน โดยพาดผ้าด้านหน้าอกลอดมาทางรักแร้ แล้วคุณพ่อคุณแม่จับผ้ายืนด้านหลังลูก เพื่อให้เด็กฝึกเดินไปข้างหน้านะคะ สี่ ใช้กิจกรรมสนุกๆมาฝึกลูกเดิน ใช้กิจกรรมก้าวกระโดดมาฝึกลูกเดิน โดยคุณพ่อคุณแม่ช่วยจับแขนลูกก้าวเดินบนตัวเลขได้นะคะ เด็กๆจะได้สนุกกับการก้าวตามช่อง พร้อมเรียนรู้ตัวเลข และฝึกการทรงตัวด้วยค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติม ไม่ใช้รถเข็นหัดเดินนะคะ เพราะเมื่อเด็กนั่งรถเข็นเท้าเขาจะอยู่ในท่าเขย่ง พร้อมทั้งใช้ลำตัวดันรถไปข้างหน้า เด็กจะไม่ได้ฝึกการทรงตัว และไม่ได้ฝึกเดินอย่างถูกต้อง และการฝึกเดินด้วยรถหัดเดินจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วยค่ะ ไม่ใจร้อนค่อยๆฝึก เพราะว่าเด็กๆแต่ละคนมีพัฒนาการที่ไม่เหมือนกัน เดินได้ช้าหน่อย แต่ถ้าฝึกบ่อยๆ ก็จะเดินได้แน่นอน ทำให้การฝึกเดินเป็นการเล่นสนุก จะช่วยให้ลูกฝึกเดินอย่างมีความสุข พอลูกเดินได้คล่องแล้ว รับรองว่าจะเพิ่มความซนคูณสองเลยทีเดียว ติดตามเคล็ดลับน่าสนใจอีกมากมายที่ Facebook ของเล่นส่งเสริมพัฒนาการ by ASTA สนใจสั่งซื้อแผ่นรองกันกระแทกสำหรับเด็กกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แอสตานะคะ และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆ ที่จะมาอัปเดตเทคนิคดีๆด้วยกันนะคะ